สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนครับ <laughs> เรามาเจอกันนะครับกับคลิปวิดีโอนะที่ก็ลงกันทุกวันนะครับแต่ว่า วันนี้ดีด้าหน่อยเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาทำคลิปวิดีโอผมได้ทำการไลฟ์สดไปนะฮะซึ่งก็ได้พูดได้ ก็เหมือนจะบ่นซะมากกว่า <laughs> นะกับหลายๆเรื่องนะฮะได้พูดคุยได้อะไรนะครับซึ่งก็ขอขอบคุณนะครับผมแม้ขอดูอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะแค่วิวเดียวสำหรับผมก็ถือว่ามีค่ามากแล้วนะครับอ่ะวันนี้ครับในระหว่างที่ผมกำลังเตรียมอุปกรณ์ในการจะถ่ายวิดีโอมันก็ได้หัวข้อแบบปิ๊งขึ้นมาเลยนะครับเรามาทำเกี่ยวกับ ไพ่ความรักกันดีกว่าอ่ามีอะไรบางอย่างครับมันเข้ามาในหัวฮะและบอกว่าเออทำหัวข้อนี้ดีไหมนะครับนะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า คุณกับ คนที่เป็นรักครั้งใหม่กำลังจะได้พบเจอกันแล้วว้า น่าจะเป็นคลิปพลังงานดีๆที่มีโอกาสแนวโน้มที่เป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นจริงนะครับแค่แค่ว่าใช้คำว่าแนวโน้มเท่านั้นนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่ามันจะต้องตรงหรือจะต้องได้เจอจริงๆหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยให้รับเป็นพลังงานบวกๆไว้ก็พอแต่ถ้าเกิดเป็นจริงผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ love ๆอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาทำคลิปนะครับ นะทำนายกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับขอขอบพระคุณทุกๆการติดตามทุกๆการกดไลค์แชร์ Subscribe รวมถึงคอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักนะครับขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ เสียงผมอาจจะแป้นๆหน่อยนะฮะเพราะว่าพูดไปสักซะยาวเลยตั้งชั่วโมงหนึ่ง <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกันเลยจ้ะ ขอดูพลังงานของ เพื่อนๆก่อนแล้วกันว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างจ้า อ่ะลืม ผมใช้สำรับนี้นะครับ อัศวินถือถ้วย เออมุมกล้องนี้ก็ดีแฮะ The Moon หกถ้วย Hermit อืมขออีกใบนะขออีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่ง สิบไม้เท้าอืม ขอดื่มน้ำแป๊บ <laughs> คอแห้ง ลูกนี้น่าจะแวะเซเว่นก่อน เฮ้ยมารยาทไม่ดีเลยใหม่เอ้ยทำงาน ทำอะไรให้มันชัดเจนก่อนสิวะ อ่ะ พลังงานของคุณในตอนนี้นะครับอยู่ในจุดพลังงานที่ นะ energy นี่คือโอเคเลยนะครับ Knight of Cups นะอยู่ในจุดชีวิตที่กำลังใช้ชีวิตอย่างราบเรียบมีความสุขนะอัศวินถือถ้วยนะดูแลตัวเองนะครับเยียวยาตัวเองใช้ชีวิตไปตามปกตินะไม่ได้มีแบบอะไรมากมายนะแต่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  คุณมีเหมือนกับสองจิตสองใจคือหนึ่งคุณยังหวงความโสด คุณมองว่าเออการที่ฉันอยู่โสดในตอนนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วฉันว่าฉัน happy ผมว่าผม happy ผมใช้ชีวิตอย่างปกติแบบเนี้ยก็ได้ แต่แต่ The Moon ลึกๆคุณก็มีความปรารถนา อยากจะมีความรักดีๆสักครั้งหนึ่งความรักแบบไหนหกถ้วยครับความรักที่ทำให้เราสองคนเหมือนคนคนเดียวกันความรักที่เหมือนกับว่าเราทั้งคู่จะไม่มีวันแยกจากกัน รักผูกพันตายแทนกันได้บางคนไปถึงขั้นนั้นเลย อยากจะเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือคู่ของฉัน คู่แท้คนที่เราเห็นกันปุ๊บเกิดความผูกพันหรือไม่อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นคนในแบบที่คุณต้องการในอุดมคติที่คุณปรารถนา คนที่พร้อมที่จะเติบโต ลุยทนต่อสู้ฟันฝ่าเดินไปข้างหน้าไปด้วยกันจับมือด้วยกันโอบกอดกันเอาไว้แน่นๆตลอด แต่อีกใจหนึ่ง คุณก็กลัว ว่าว่าถ้าสมมุติว่า ถ้ามีคนคนนี้เข้ามาเขาจะยอมรับในตัวตนที่เราเป็นได้ไหม The Hermit ยอมรับในตัวตนที่เราเป็นได้ไหม เขารับในสิ่งที่เราเป็นได้หรือเปล่าตัวตนของเราในวันนี้เขารับเราได้จริงๆหรือไหม ลึกๆแล้วคุณก็กลัว กลัวที่แบบเออถ้าสมมุติคนคนนี้เข้ามามันจะทำให้หนึ่งกลัวเขาเสียใจ สอง คุณกลัวว่า คุณจะไม่มี safe zone อีกมันจะกลายเป็น อันตรายมันจะทำให้คุณไม่สบายใจไม่รู้สึกว่า มันปลอดภัย คุณอยากได้คนที่เป็นสิบไม้เท้าครับที่เป็นความสุข เป็นทุกสิ่งหรือเป็นหลายๆสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของคุณหรือบางคนมีพร้อมอยู่แล้วแต่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีความหมายได้รู้คุณค่าของคำว่ารักแท้เหมือนเพลงของ อ่า Silly Fools เพลงของอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ โปรดส่งใครมารักฉันทีอยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป รู้นะว่าคุณหนาวถ้าหนาวหาผ้าห่มมาห่มซะ <laughs> หรือไม่ก็ใส่เสื้อหนาๆนะครับนะโอ้พูดถึงหนาวผมอยากเดี๋ยวหลังจากจบคลิปผมจิบโอวัลตินกินซะหน่อยดีกว่านะอ่าโอเคนี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่าสหายสหายอันเป็นที่รักของผู้อ่านนะครับไม่อันเป็นที่รักสหายผู้เป็นที่รักของผู้อ่าน นะครับพลังงานตรงไหมคุณมีรูปแบบพลังงานแบบนี้หรือเปล่าจ๊ะผมไม่อ่านลัคนาราศีนะเพราะว่าใครก็ตามที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ถือว่าเรามีอะไรเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันนะจ๊ะ โอเคครับพลังงานเป็นแบบนี้นะครับและ รักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอในเร็วๆนี้ มันจะเป็นรูปแบบไหน เอาเป็นลักษณะของเหตุการณ์ที่คุณได้เจอก่อนกันแล้วกันอ่าว่าคุณกับเขาจะได้พบเจอกันแบบไหนในรูปแบบอะไรยังไงนะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ดูไลฟ์สดผมเมื่อกี้ก็จะตามมาดูคลิปผมนะครับ <laughs> ตามมาบ้างนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดใครไม่ดูไม่เป็นไรนะครับเราก็มาคุยกันในคลิปได้ นะครับ Nine of Wands Chariot ทำไมซื้อหวยไม่แม่นบ้างวะเนี่ย Empress เจ็ดถ้วย The World ชัดเจนครับผม ขอยืนยันตีลังกายันตะแคงยันอีกหนึ่งรอบครับว่า คุณทั้งคู่จะได้พบเจอกัน จากการเดินทาง นะฮะการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน โซเชียลมีเดียและในแอปเดตเป็นไปได้ครับมันขึ้นเป็น Chariot กับ Nine of Swords แต่ทีเนี้ยการที่ขึ้น Nine of Swords ใบแรก มันหมายความว่าเมื่อคุณ ตัวเองนั่นแหละ คุณนั่นแหละนายนั่นแหละ พร้อมที่จะมีหรือต้องการความรักจริงๆเมื่อตัวเองพร้อมเมื่อสหายพร้อม และคุณได้เริ่มลุย เริ่มบุกเข้าหาคนคนนี้ก็จะวิ่งมา เข้าใจที่ผมสื่อปะ มาชนกันชะตาของคนทั้งคู่แรงดึงดูดความผูกพันที่คนทั้งคู่จูนติดมันจะวิ่งเข้ามาชนกันปั้ง นะครับ เป็นแรงดึงดูด Empress แรงดึงดูด นะครับเมื่อคุณพร้อมคุณอยากจะมีความรักเฮ้ยฉันอยากมีความรักฉันอยากจะมีความรักคุณจะได้พบกับรักใหม่ครั้งนี้นะครับ คนคนนี้โดยลักษณะมันได้บอกมาเลยคร่าวๆแล้วล่ะซึ่งผมว่าคุณก็เดาได้ Chariot เจ็ดถ้วย The World เติมคำในช่องว่างครับ ชาวต่างชาติคนไกลคนที่ไกลจากคุณมากๆมีหรือไม่ถ้าอยู่ใกล้กันก็จะต่างกันด้วยอายุ อายุด้วยนะอายุ แนวคิดความเชื่อ ศาสนา ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน เขาจะเข้ามาตอนไหนครับเจ็ดถ้วยครับเข้ามาตอนที่คุณ เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีซึ่งผมว่าหลายๆคนเริ่มเป็นเพราะว่า ถ้าที่ผมลองคุยกับเพื่อนๆที่ไลฟ์สดรวมถึงที่อ่านคอมเมนต์ก่อนก่อนนั้นเนี่ยหลายคนในตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังฟาร์มพลังงานนะเจอเรื่องทุกข์เจอเรื่องไม่สบายใจทั้งนั้นเลยผมมองว่าอันนี้คือผมมองแบบแบบด้วยตัวเองนะแต่ว่าไม่ต้องเชื่อก็ได้ผมมองว่าเหมือนกับเป็นการกักพลังงานเอาไว้คุณเพื่อเมื่อถึงคราวที่มันจะถึงจุดที่ได้จุดประกายที่ที่มันกำลังจะ ก้าวไปสู่จุดแห่งความสำเร็จและการเติบโตมันจะระเบิดตู้มเหมือนระเบิดเลย ประมาณนี้ผมผมมองแบบนี้นะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ซะทุกคนหรอกแต่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นแนวแนวนี้คนคนนี้ก็จะเข้ามาตอนนั้นแหละครับเข้ามาในจังหวะที่คุณเออพร้อมแล้วฉันอยากมีความรักฉันอยากจะเจอ รักที่ดีสักคนหนึ่งนะฮะแน่นอนครับ The World เดี๋ยวได้เจอกันนะครับและผมว่านะ แอบกระซิบนิดนึง บางคนได้เจอแล้วแต่ก็มาดูคลิปนี้เพื่อยืนยันใช่ไหม อ่ะ มามะ ดูลักษณะของคนคนนี้กันหน่อยดีกว่านะครับว่าคนคนนี้มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะ หลายคนสงสัย จะทำเสียงหล่อเพื่อ <laughs> บ่นอะไร <laughs> เอาหน้านิดนึงนิดนึง ขอดูลักษณะของคนคนนี้หน่อยครับว่าคนคนนี้มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ King of Pentacles คนคนนี้โตคุณครับ วิตายขนลุก King of Pentacles คนคนนี้โตกว่าคุณนะครับ หรือไม่หรือไม่ก็เป็นคุณแหละที่โตกว่าเขา อายุห่างกัน มาก กี่ปีเหรอ สามปีบวกลบไม่เกินครับ อันนี้ผมรู้จัก intuition นะฮะ หนึ่งเหรียญ เดี๋ยวผมขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนได้ไหมฮะ เดี๋ยวถ้าอยากจะขยายตัวไหนผมจะขยายเอง ดูใบนี้ ไม่ธรรมดานะ เออ ผมตั้งกล้องแบบนี้ผมผมค่อนข้างโอเคเลยนะ ผมปกติผมถ่ายข้างบนเนี่ยฮะ ไม่ได้มาถ่ายข้างล่าง วันนี้ผมมานะมาถ่ายข้างล่าง ว้าว โอ้ย อิจฉานะเนี่ย อิจฉาเธออะเดี๋ยวเธอคุณได้เจอแล้ว <coughs> เราอิจฉานายนะ นายจะได้มีผู้หญิงที่นายรักแล้ว เดี๋ยวผมก็ขยายเพิ่ม เดี๋ยวมีขยายต่อแต่อ่านก่อนหนึ่งคุณคนนี้อายุห่างกับคุณพอสมควรนะครับ ลัคนาราศีดาวจันทร์ชัดเจนนะครับ พฤษภกัน พฤษภกัน สิงห์ธนู เลเวอร์ เมถุนตุลกุม แต่ผมให้เป็นเมถุนนะฮะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเพิ่ม อายุห่างกับคุณมากๆ แต่ผมมองว่ามากสุดคือน่าจะเป็นคนคนนี้โตกว่าคุณนะเพื่อนๆนะครับ โตคุณนะ แต่ก็เป็นไปได้คุณอาจจะโตกว่าเขาก็ได้สลับกันนะครับ ห่างกันสามปีบวกลบไม่เกิน คนคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก เป็นคนรักษาคำพูด โกหกไม่ได้เลย จะมาโกหก จะมาบิดผิว จะมาแบบตูมาไม่ไม่คนคนนี้ไม่ชอบ ไม่เอา ไม่เอา ไม่สน ไม่ยุ่ง คนคนนี้เป็นคนที่คุณ ผมถึงให้โฟกัสใบนี้ครับ เป็นคนที่จิตใต้สำนึกภายใน คุณอยากได้แบบนี้ ทำไมผมถึงต้องเน้นเน้นคำรู้ไหมครับ ห้าใบนี้ใบนี้พลังงานเด่นสุด มากกว่า The Lover ใบนี้สิ เพื่อนๆต้องการแบบไหนครับ ในจิตสำนึกภายในคุณต้องการ คนรักแบบไหน ได้แบบนั้นแหละครับ King of Wands มาบอกว่ารูปร่างและสเปคคนคนนี้ อาจจะไม่ได้ตรงกับที่คุณคาดหวังนะรักครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่ารูปร่างภายนอก Nine of Wands คือคนคนนี้เขารักจริงเขารักคุณมาก ถ้าคุณได้เจอกับคนคนนี้ซึ่งบางคนก็เจอแล้วแต่ก็ดูคลิปนี้นะครับ <laughs> เขารักคุณมาก เดี๋ยวก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ โอเค ผมแถมให้ไป exclusive คุณนะเขาเจอจะเจอกันยังไง แต่ผมขอเปิดไพ่ก่อนให้ชัวร์ The Devil Hierophant Death โอ้โห อ่ะทุกคนรับพลังงานนี้เลยครับได้เจอครับ Justice ยืนยัน แต่ผมบอกก่อนเมื่อกี้คุณสงสัยใช่ไหมที่ผมบอกแป๊บๆเมื่อกี้คืออะไร เห็นนะเพื่อนๆเห็นจากหน้าไพ่แล้วมีอะไรเข้ามาในหัวเมื่อกี้มันบอกว่า เออ คุณกับเขาจะพบเจอกันเวลาที่คุณเดินทางเพื่อนๆคุณทั้งคู่อะเวลาได้พบกันมันจะเป็นแบบ first contact คุณทั้งคู่จะได้เจอกันตัวเป็นๆก่อนอะอันนี้ผมเห็นนะอันดับแรกเลยคือจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเกิดจากการเดินทาง จะเจอกันเป็นครั้งแรกผ่านแบบเจอกันตัวเป็นๆแรกๆเนี่ยจะยังไม่ได้คุยกันหรอกแต่ จะแค่มองหน้ากันส่งยิ้มให้กันแรกๆค่ะมองหน้ากันเฉยๆแต่หลังๆอะถ้าได้เจอกันบ่อยๆเข้ามันจะต้องเจอกันบ่อยๆด้วยนะ เจอกันบ่อยๆเข้ามันก็จะเริ่มส่งยิ้มให้กัน นานวันเริ่มคุยกัน เริ่มมีคอนแทคกันมากขึ้นจนในที่สุดความรักถึงได้เกิดขึ้น The Lover ตรงตำแหน่ง Justice หมายความว่ายังไงทั้งคู่รักเท่าๆกันรักพร้อมกันหัวใจหัวใจของคุณเกิดดอกรักที่มันเบ่งบาน พร้อมกัน อัศจรรย์ไหมล่ะ และทีเนี้ยพอเป็น The Lover แล้วมาตามด้วย The Devil ครับไม่ไม่พ้นเรื่องเรื่องเรื่องแบบนั้นมีคอมเมนต์หนึ่งครับเขาเขาว่าผมว่าผมมาหมกมุ่นว่าแบบทำไมต้องอะไรอย่างนั้นด้วย เฮ้ยผมอ่านหน้าไพ่ผมก็ต้องอ่านตามนี้ดิ เออผมอ่านหน้าไพ่ผมก็อ่านตามนี้ผมเห็นยังไงผมก็อ่านอย่างนั้นอ่ะเพื่อนๆนะครับรบกวนผมผมแต่ว่าคนคนที่คอมเมนต์คนนั้นอ่ะผมว่าก็คงไม่ได้มาอ่านแล้วละมั้งไม่รู้เพราะผม ก็นะตามนั้นนะครับ เข้าใจผมหน่อยเนอะผมไม่ได้คงไม่อ่านจะอ่านได้ถูกใจทุกคนหรอกนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยคือความรักความพิศวาส ไม่น่าพูดเรื่องเมื่อกี้เลยโหเสียอารมณ์ ผมห่วงคุณอะเพื่อนๆ เกิดเป็นความรักความรักอันบริสุทธิ์ความรักที่โหยหาและปรารถนาถึงกัน และก็มีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสายเกี่ยวกับสัมพันธ์สวาท ที่ลึกซึ้งคือมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกแต่ว่ามันเกิดความรักความเสน่หาและมัน The Devil มันหมายถึงการผูกมิมันเป็นการผูกมัดด้วยนะครับก็ผูกมัดกัน ทีนี้แหละครับ Hierophant มันจะเกิดเป็นภาพติดหัว เป็นมนตราติดใจที่ไม่มีวันลบออกจากใจกันและกันได้ แค่เจอกันเท่านั้น นะครับ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ ว้าว เหมือนกับ หัวใจได้ฟื้นคืนชีพ หลังจากที่ คุณโสดมานาน ถ้าที่ผมเห็นจากหน้าไพ่ก่อนนั้นเนี่ยมีหลายคนโสดมานาน หลังจากที่คุณโสดมานานใช้ชีวิตคนเดียวมานาน แล้วมองว่า เออ การใช้ชีวิตคนเดียวมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย แต่คนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกเลยว่า โอ้ ฉันพร้อม ฉันกล้าเสี่ยงที่จะมีรักครั้งใหม่แล้วตอนนี้ มันจะดีกว่าเดิมแน่ๆ คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณของคุณ โดย intuition ของคุณเอง intuition มีอยู่ในตัวทุกคนครับ อ่ะ ผมบอกไว้ก่อน คุณจะรู้ได้เองนะครับ และที่สำคัญที่สุด justice ครับ เขาหรือเธอ ได้ เข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ครับปิดไฟปิดแอร์ <laughs> ข้างบ้าน คุณจะน้อมรับไหม พลังงานนี้ และมีหลายคนเจอแล้วด้วย Justice คือยืนยันเลยครับว่าคุณได้เจอ ในอีกไม่นานเท่าไหร่ ถ้าใครยังไม่เจออีกไม่นานเท่าไหร่ ระยะเวลาล่ะครับ ระยะเวลาเหรอ ทุกอย่างมันขึ้นเลขหนึ่งหมดเลย มีอันนี้แค่เลขสองใบเดียว หนึ่งถึงสองสัปดาห์ หรือหนึ่งถึงสองเดือนเป็นอย่างช้า ได้เจอ บางคนได้เจอแล้ว Romance Angel ครับ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมไหมฮะ เกี่ยวกับพลังงานครั้งนี้ครับ ผมไม่สามารถทำคลิปที่ถูกใจทุกคนนะครับ นะ แต่ถ้าเกิดผมพูดจาอะไรแล้วมัน มัน มันรู้สึกฟังว่ามันไม่ดีอะไรก็ผมก็ต้องยกมือไหว้นะครับ ผมขอโทษนะ นะฮะ แต่ก็พยายามทำเท่าที่ผมทำได้แล้วนะ บายได้ครับ Keep an open mind. Your soulmate may differ from your usual type and expectation. Keep an open mind เปิดใจตัวเอง เปิดใจน้อมรับคนคนนี้เข้ามา หรือต่างฝ่ายต่างพร้อมที่จะเปิดใจซึ่งกันและกันนะครับ Children มีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็คือคุณทั้งคู่อายุห่างกันเยอะนะครับ บางคนอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้แต่ผมเห็นมีส่วนน้อย ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนโสด โสดทั้งคู่ ทั้งคุณทั้งเขา นะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆ เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับ ลูกของคุณมีบุญสัมพันธ์กับคนคนนี้นะ Romantic feeling เป็นความรู้สึกอันโรแมนติกที่ยากจะเกินบรรยาย ยากจะอธิบายด้วยคำพูดใดๆได้ พลังงานดีมากครับวันนี้ กดน้อมรับคำทำนายนะครับน้อมรับพลังบวกๆได้ หลายคนได้เจอแล้ว และอีกหลายคน หรือเกือบทุกคนกำลังจะได้เจอ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับ ไว้พบเจอกันใหม่นะครับ โอ้ไฟไฟไฟไว้พบเจอกันใหม่สำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมหากเกิดคำพูดคำจาใดที่ผมพูดแล้วมันรู้สึกแย่ มันรู้สึกวกวน หรือมันรู้สึกแบบแปลกๆอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็นะครับขอกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ ขอทุกคน happy แล้วสุขๆสุขสมหวังในความรักจ้า ปิ้วปิ้ว